สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีตุลประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือปี สองพันยี่สิบสาม การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน อิทธิพลของไพ่สี่ถ้วยนะคะมาอยู่ใบแรกนะ ก็เป็นไพ่ถ้วยเสียนะหงุดหงิดนะคะ แล้วก็ว้าวุ่นใจ มีปัญหาให้คิดให้เครียดนะคะ แล้วก็เป็นอิทธิพลของไพ่ช่างเลือกด้วยนะ ไม่ค่อยพึงพอใจกับชีวิตเท่าที่ควร ชีวิตไม่มีความสุขนะคะ รู้สึกอะไรก็ขวางหูขวางตาไปหมดนะ อาจจะมีปัญหาเรื่องของการเรียนการศึกษาก็ได้นะ หรือมีปัญหาเรื่องของผู้ใหญ่อ่ะผู้ใหญ่อาจจะเข้ามาจู้จี้จุกจิกนะคะ หรือเข้ามาสร้างมาตรฐานนะคะ รวมถึงในอิทธิพลของไพ่โดยรวมที่มีอิทธิพลของไพ่ความว้าวุ่นใจหลายอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็นไพ่ปีศาจนี่ไพ่กิเลสนะคะ ไพ่เจ็ดดาบนี่ก็เล่ห์เหลี่ยมนะคะ แล้วก็นะยังมีอิทธิพลของไพ่หอคอยด้วย แล้วก็ยังมีอิทธิพลของไพ่มรณะนะคะ เข้ามาด้วยนะ มันก็จะมีอะไรที่กวนใจตลอดนะ รู้สึกชีวิตมันไม่มีความสุข นะคะ รู้สึกว่าตัวเองไม่ใช่คนดีอะนะ <laughs> อยากทำอะไรที่มันแบบนอกกรอบ อยากทำอะไรที่มันแบบมีอะไรที่หวือหวาบ้างนะ รู้สึกทำดีแล้วก็ไม่ได้ดีนะ ทำดีนะคะ ก็มีแต่เรื่องของปัญหาเข้ามานะคะ ฉะนั้นอย่าขาดศรัทธานะคะ ฉะนั้นคนที่เกิดราศีตุลเองนะ อาจจะเป็นเดือนที่เราต้องปรับในเรื่องของความคิดด้วย ต้องรู้จักเรียนรู้หรือตั้งเป้าหมายใหม่ๆนะคะ ในเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะ ไม่ต้องมองในเรื่องของสิ่งที่เป็นผลตอบรับ แต่มองในเรื่องของการกระทำนะคะ คือทำดีได้ดีอะนะคะ ทำสิ่งที่ไม่ดีก็จะได้สิ่งที่ไม่ดีนะคะ รวมถึงนะคะ เรื่องของการสร้างกุศลผลบุญต่างๆนะคะ เราก็ต้องทำให้มากนิดนึงนะคะ เราก็ต้องรู้จักนะคะ ปรับตัวให้เข้ากับผู้ใหญ่ด้วยนะ มันไม่ใช่แต่เรื่องของการแบบใช้ชีวิตนะของตัวเองอย่างเดียว บางทีอาจจะเป็นคนที่ต้องแบบอยู่ท่ามกลางผู้สูงอายุนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีกฎระเบียบนะคะ สำหรับผู้ใหญ่อะเราก็ต้องเรียนรู้เรื่องของกฎระเบียบของผู้ใหญ่นะคะ หรือว่าเรียนรู้ในเรื่องของข้อกำหนดต่างๆ ให้มันถูกระเบียบแบบแผนด้วยนะ มันก็ยังมองว่าเดือนนี้ก็ยังเป็นเดือนที่ยังส่งผลดีอยู่นะคะ แล้วไพ่ปีศาจเจ็ดดาบนี้ไพ่ของแบบเล่ห์เหลี่ยมกลโกงนะคะ ก็อาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องนะกับเรื่องทางด้านที่เราต้องระวังนะ เรื่องของการตรวจสอบเอกสารต่างๆนะคะ เรื่องของการถูกเอาเปรียบ เรื่องของการถูกล็อบบี้นะคะ ซึ่งเราก็ต้องแบบควบคุมด้วยนะคะ ฉะนั้นเราก็ต้องไปวางแผนในเรื่องของการใช้ชีวิตให้มากหน่อยนะคะ ตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชาย ตำแหน่งนี้อาจจะเข้ามาเอาอกเอาใจแหละนะคะ หรือยังเข้ามานะคะ ให้การสนับสนุนคนที่เกิดราศีตุลอยู่ เพียงแต่ว่ามันจะมีเรื่องของผลประโยชน์เกิดขึ้นในตำแหน่งนี้ รวมถึงเรื่องของข้อแลกเปลี่ยนบางส่วนนะคะ ซึ่งอาจจะต้องระวังนิดนึง ถ้าถามว่าตำแหน่งนี้นะคะ เป็นตำแหน่งที่นะคะ เราจะไว้เนื้อเชื่อใจได้ไหม ก็คือ ยังไว้เนื้อเชื่อใจไม่ได้ ฉะนั้นอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวข้องกับธุรกิจ มันเกี่ยวข้องกับความถูกต้องอะนะคะ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่เนี่ยนะคะ เราต้องทำให้เกิดความชัดเจนด้วยนะคะ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง ตำแหน่งนี้นะอาจจะเข้ามายื่นข้อเสนอนะหรือยื่นเงื่อนไขให้ ถือว่ายังเป็นตำแหน่งที่ดีนะ เพียงแต่ว่าต้องอ่านในเรื่องของเงื่อนไขหรือข้อเสนอให้ดีนะคะ ไม่งั้นมันอาจจะมีเรื่องของการทำผิดศีลธรรมบ้างนะคะ หรือว่าอาจจะมีเรื่องของเล่ห์เหลี่ยมนะคะ ที่เกิดขึ้นในตำแหน่งนี้บ้างนะคะ แต่ถ้าเรามีเรื่องของความรอบคอบ เรามีเรื่องของความละเอียดนะคะ แล้วก็รู้จักที่จะเรียนรู้กับเรื่องของกฎหมายต่างๆ เพื่อใช้ประโยชน์กับตำแหน่งนี้ อันนี้มองว่ายังส่งผลดีอยู่ แล้วก็คนไหนที่กำลังจะไปคุยนะธุรกิจการงานนะคะ กับผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิง หรือเรื่องของการต่อสัญญา หรือเรื่องของการยื่นเอกสารหรือการประมูลงาน ยังถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะ ในตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้านะคะ ก็เดี๋ยวนี้อาจจะบางคนอยู่ในช่วงต่อสัญญาบ้าน อาจต่อสัญญาร้าน อาจจะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นบ้างนะในตำแหน่งนี้นะคะ รวมถึงนะคะตำแหน่งนะคะของตัวบ้านหรือตัวร้านนี่มีเจ้าที่นะ อาจจะต้องทำให้เกิดความสะอาดนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดความโล่งโปร่งสบาย จะดึงดูดโชคนะคะ ในเรื่องของการเงินมากยิ่งขึ้น อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของคนแปลกหน้านะที่จะเข้ามาในตัวบ้านหรือตัวร้านนิดนึง คือต้องตรวจสอบนิดนึงนะ แต่ถือว่าถ้าเราทำนะคะให้ถูกต้องนะคะ หรือมีความละเอียดรอบคอบก็ยังไม่มีปัญหาอะไรมากนะคะ ในตำแหน่งนะคะของญาติพี่น้องนี่ถือว่าดี โดยเฉพาะญาติที่เป็นคุณสุภาพสตรีเนี่ยนะ หน้าที่จะเข้ามาสนับสนุนดวงกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจแล้วก็เรื่องของการเงิน หรือคนไหนถ้าอยากทำงานกับญาติถือว่าทำได้นะคะในตำแหน่งของบริวารต้องระวังจะมีปัญหานะคะ การทะเลาะวิวาทกันหรือบริวารไม่ค่อยใส่ใจกับเรื่องของการทำงานเท่าที่ควรนะคะอันนี้ต้องลงไปดูแลหรือต้องลงไประมัดระวังเรื่องของปัญหาที่อาจจะส่งผลกระทบมากับเรื่องของการทำงานนิดนึงนะคะ และตำแหน่งของลูกหรือหลานก็เหมือนกันก็อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้น ซึ่งคนที่เกิดราศีตุลเองอาจจะต้องลงไปนะคะ ปรับความเข้าใจแหละ คือบางคนนี่มีปากเสียงกับลูกกับหลาน หรือว่าลูกหลานอาจจะมีปัญหาเรื่องของบ้านเรื่องของการโยกย้ายนะคะ หรือมีเรื่องของปัญหาสุขภาพหรืออุบัติเหตุด้วยนะคะ ซึ่งต้องลงไปทำความเข้าใจหรือลงไปให้ความช่วยเหลือนะคะสำหรับตำแหน่งของลูกหรือหลานด้วยนะคะตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานถือว่าดี เพื่อนหน้าที่จะเข้ามาทำให้เรื่องของการทำงานหรือการติดต่อธุรกิจเคลื่อนไหวได้เกิดสภาพคล่อง ตำแหน่งของการช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือจะเป็นคนผิวสองสีนะคะ เข้ามาให้การช่วยเหลือกัน ต้องบอกว่าคนที่เกิดราศีตุลนะคะ เป็นเดือนที่อยากจะมีความคิดนะคะ ที่อยากจะลงทุนนะคะ หรือมีเรื่องของการที่จะพยายามสร้างรายได้นะคะ อาจจะมีความคิดอยากทำธุรกิจกับเพื่อนหรือเปล่านะ หรืออาจจะมีเรื่องของการลงทุนธุรกิจนะคะ เกิดขึ้นนะคะไพ่ยิปซีพยากรณ์นะก็บอกว่าเป็นสิ่งที่ดีนะกับเรื่องของการเริ่มต้น แต่ต้องมีความมุ่งมั่นนิดนึง รวมถึงเรื่องลูกน้องเรื่องบริวารนะอาจจะต้องหาคนเก่ง หาคนที่มีแบบระเบียบนะคะ เข้ามาช่วยเหลืองานด้วยนะคะ จะทำให้เกิดโอกาสแน่นอน และธุรกิจการงานควรที่จะเจาะกลุ่มนะ ในเรื่องของลูกค้าที่อายุเป็นอายุคนวัยทำงานอ่ะหรือคนวัยรุ่นด้วยนะ มันจะทำให้นะส่งผลดีกับเรื่องธุรกิจหรือการเงินนะคะ การทำงานของคนที่เกิดราศีตุลเนี่ยต้องบอกว่าอิทธิพลของไพ่แปดไม้เข้ามาเคลื่อนไหว อิทธิพลของไพ่การทำงานนะคะ ก็ยังมีการเคลื่อนไหวนะคะ ตลอดเวลาการเดินทางการติดต่อธุรกิจการค้าการขายหรือแม้แต่นะคะ ในเรื่องของการเคลื่อนไหวนะกับเรื่องของธุรกิจต่างๆนะการขยับขยายก็ค่อนข้างส่งผลในด้านดีนะคะพอเข้าไปสู่กลางเดือนไปแล้วนะ อยากจะให้ระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของการทำงานนิดนึง คือไพ่งานออกมาแล้วนะคะ แต่มันยังมีอิทธิพลของไพ่แบบถ้วยเสีย ไพ่ปีศาจ ไพ่เจ็ดดาบ ไพ่มรณะ ในเรื่องของการทำงานเนี่ยเราต้องเน้นการทำงานที่มีมาตรฐาน อย่าใช้อารมณ์มาเกี่ยวข้องกับงานนะคะ ถ้าใช้อารมณ์มาทำธุรกิจหรือมาเดินเรื่องธุรกิจการงานเนี่ยนะคะ มันจะทำให้ส่งผลในด้านลบอะนะคะ และไพ่ใบสุดท้ายนี่เป็นเรื่องของการเตือนด้วยว่าธุรกิจการงานเนี่ยมันยังมีการเคลื่อนไหวที่ยังต้องระมัดระวังหรือต้องมีสตินะคะ กับเรื่องของการงานหรือการลงทุนด้วย แล้วก็ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์ เอกสารต่างๆ ก็ต้องตรวจสอบให้ดีนะคะ แล้วก็อิทธิพลของไพ่ปีศาจเป็นไพ่ที่มีโอกาสจะถูกเอาเปรียบหรือถูกล็อบบี้อยู่แล้วนะ ฉะนั้นเดี๋ยวนี้เราก็ต้องระวังให้มาก ก็คือระวังในช่วงกลางถึงปลายเดือนนั่นแหละ ต้องมีสตินิดนึง ถ้าจะเคลื่อนไหวอะไรก็ต้องตรวจสอบนะคะ อย่างรอบคอบนะคะ แต่การทำงานในช่วงต้นเดือนถือว่าดีนะ ก็เคลื่อนไหวอย่างเต็มที่ พอเข้าสู่กลางเดือนไปแล้วนะคะ ก็ต้องระวังแล้วก็ยึดในเรื่องของกฎนะคะ ที่ถูกต้องแล้วก็ทำให้ประสบความสำเร็จนะ ก็จะส่งผลดีมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ขึ้นไพ่ราชินีเหรียญอยู่แล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นไพ่การเงินที่โดดเด่นนะคะ ก็เป็นคนที่มีฐานะหรือรายได้ต่างๆยังเข้าหา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของญาติพี่น้องนะ คู่ครองคนรักนะ ก็อาจจะเข้ามาสนับสนุนดวงด้านการเงินสำหรับคนที่เกิดราศีตุลนะคะ เพียงแต่ว่าเดือนนี้จะมีปัญหาค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเรียนการศึกษา แล้วก็อาจจะมีปัญหานะที่มีค่าใช้จ่ายอะนะ ตำแหน่งของลูกน้องหรือบริวาร อาจจะมีค่าใช้จ่ายส่วนนี้ตัวบ้านนะ ก็อาจจะเป็นช่วงที่มีค่าใช้จ่ายนะ แต่มองว่ายังเป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดประโยชน์อยู่ แต่ให้ควบคุมเรื่องของค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะคะ แล้วก็ตำแหน่งนะของไพ่มรณะนี่นะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของการแบบทำประกันชีวิตก็ได้นะ หรือมีเรื่องของการออมเงินต่างๆเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ แต่ก็มองว่าเป็นการออมเงินที่ยังเกิดประโยชน์อยู่ สิ่งที่จะเตือนก็คือนะคะ ตำแหน่งนะของลูกน้องเรื่องบริวารนะคะ หรือตำแหน่งของลูกค้านี่แหละ เรื่องของการเงินเรื่องของรายได้ต่างๆ อาจจะต้องนะคะพูดคุยหรือวางระบบระเบียบกับเรื่องของการเงินในตำแหน่งนี้ให้มากหน่อย ไม่งั้นค่าใช้จ่ายมันจะบานปลายออกไปค่อนข้างเยอะนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดนี่ต้องมองว่าเป็นคนที่ช่างเลือกนะในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ถ้าไม่ใช่สเปคนี่ไม่เอาเลย ยอมอยู่คนเดียวดีกว่านะคะ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับไม่ชอบคนที่อายุมากกว่านะนะ เพราะอาจจะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเวลาไปรักคนที่อายุน้อยกว่าก็มักจะผิดหวังทุกรอบอะนะฉะนั้นเดือนนี้นะก็อาจจะเป็นเดือนที่คนโสดนะมีความรู้สึกว่าอยากจะหาใครสักคนนะเข้ามาพูดคุยนะ คือพยายามจะเปิดใจแล้วนะ คือไม่ได้เป็นแฟนก็ได้เป็นเพื่อนกันก็ได้นะคะ ฉะนั้นถือว่านะอิทธิพลของไพ่ความรักหรือไพ่เพื่อนนี่ยังเข้ามาอยู่ อาจจะมีคนเข้ามานะพูดคุยหรือเริ่มต้นนะในเรื่องของความสัมพันธ์แต่เริ่มจากการเป็นเพื่อนกันก่อน ฉะนั้นคนโสดก็ค่อยๆพัฒนากันไปเรื่อยๆนะ จะทำให้มีเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ที่นะมีโอกาสจะพัฒนาได้นะ แต่ต้องตรวจสอบด้วยว่าคนที่เข้ามาเขามีคู่มีครอบครัวหรือยังนะ เพราะอิทธิพลของไพ่การคบซ้อนนี่ยังขึ้นอยู่นะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาก็มีปัญหากันน่ะนะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องธุรกิจก็ได้ หรือมีปัญหาเรื่องของการเงินนะคะ หรือว่าอาจจะมีเรื่องของความไม่เข้าใจกันนี่ให้ไปปรับละกัน แล้วก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของมือที่สามนี่ยังต้องระวังอยู่นะคะ แล้วก็ความหึงหวงกันจะค่อนข้างเยอะนะ ฉะนั้นต้องปรับกันให้เยอะๆหน่อย สุขภาพร่างกายในช่วงนี้นะคะ ก็ต้องระวังปัญหาช่องท้องกระเพาะอาหาร อาการพักผ่อนน้อย ปัญหานะคะ กรดไหลย้อนนะคะ แล้วก็มีปัญหาเกี่ยวข้องกับอาการอักเสบบริเวณลำคอค่ะ รวมถึงเรื่องของอุบัติเหตุ เรื่องของการผ่าตัดนะคะ อาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะคะ ปวดขา ปวดหัวเข่านะคะ ปวดฝ่าเท้านะคะ หรือว่ามีเรื่องของนะคะ อาการปวดเหงือกปวดฟันเนี่ยนะคะ นี้ก็ต้องระมัดระวังสุขภาพตัวเองให้มากหน่อยนะคะ มีอิทธิพลของไพ่เจ็บป่วยหลายใบอ่ะ ไพ่หอคอยนะคะ กับไพ่มรณะ อันนี้คือเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของการผ่าตัดนะคะ อันนี้ต้องแบบดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็อาจจะต้องหาเวลาไปตรวจสุขภาพนะคะ แล้วก็ต้องมีสติกับการใช้ชีวิต รวมถึงหาเวลาไปทำบุญนะ ไปสะเดาะเคราะห์นิดนึงนะ ไม่ว่าจะเป็นการแบบให้ทุนการศึกษา ช่วยเหลือโรงพยาบาล แล้วก็โรงพยาบาลสงฆ์ด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการบริจาคทรัพย์ส่วนหนึ่งนะคะ ในเรื่องของการสร้างกุศลน่ะ สร้างวัด สร้างโบสถ์ สร้างวิหารนะคะ หรือว่าร่วมสร้างโรงพยาบาลก็ได้นะคะ หรือการบริจาคผ้าห่อศพโลงศพนะคะ อันนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกัน หรือคนไหนถ้าบริจาคเลือดได้ก็ให้บริจาคนะคะ จะทำให้นะคะในเรื่องของปัญหาต่างๆนะคะ คลี่คลายลงไปนะคะ แล้วก็คนไหนนะคะที่เคยบนบานศาลกล่าวอะไรไว้ ถ้าได้แล้วให้กลับไปแก้ รวมถึงนะคะบริเวณหิ้งพระนะคะ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะคะ เหมือนกับจะหันผิดทางนะ ฉันลองไปสังเกตดูนะคะ ว่าหิ้งพระหันไปทางหน้าประตูบ้านหรือเปล่า ถ้าหันไปทางหน้าประตูบ้านทำให้เกิดความสะอาด อย่าไว้ในในตำแหน่งมุมมืดนะ ต้องทำความสะอาดทำให้เกิดความสว่างด้วยนะ จะได้ทำบุญกับคนขึ้น และผู้ใหญ่ก็จะได้ให้การสนับสนุนหรือรักใคร่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะเข้ามาช่วยเหลือหรือลดทอนปัญหาให้นะคะ และถ้าคนไหนเนี่ยไม่ได้หันหิ้งพระไปทางหน้าประตูบ้านนะคะ ก็ต้องหันให้ให้ถูกทิศด้วยนะ ดวงจะได้แบบรุ่งเรืองอ่ะ อันนี้เหมือนกับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังอยู่ในสถานที่ที่ที่ผิดนะคะ แล้วก็อยู่ในตำแหน่งที่ต่ำเกินไป ตำแหน่งที่มืดนะคะ หรือตำแหน่งมุมอับอ่ะ อันนี้ให้ไปจัดการนะ ดวงจะได้ดีเลยนะคะ ก็ไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของคนที่เกิดราศีตุลนะคะ อย่างเดียว สุขภาพร่างกายนะ ของลูกหลานบริวารลูกน้องด้วยนะคะ แล้วก็ญาติผู้ใหญ่ อันนี้ให้ไปดูแลใส่ใจกันให้มากที่สุด แล้วก็คู่ครองคนรักด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละวันนะคะเป็นอย่างไร คนที่เกิดราศีตุลวันอาทิตย์ อิทธิพลของไพ่เสียหายเข้ามาทับ เดือนนี้ไม่เอาอะไรเลยนะ การทำงานก็ไม่ค่อยอยากทำเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอยากอยู่คนเดียวนะคะ พูดบ่นอยู่คนเดียวอะนะคะ ไม่อยากพบเจอใครแล้วก็ไม่ค่อยอยากทำงานนะคะ ฉะนั้นต้องระวังนะ ถ้าเป็นคนว่างงานคือไพ่มันขึ้นไพ่การว่างงานนะ ถ้าว่างงานอยู่นะต้องระวังนะคะ เพราะว่าถ้าไม่รีบหางานเนี่ยเราจะกลายเป็นคนที่ไม่มีศักยภาพนะคะ จะว่างงานนานเลยนะ สี่ถึงแปด เดือนเลยนะคะ แล้วก็บางคนเนี่ยอยู่ในช่วงที่กำลังทำงานประจำด้วย ก็ต้องกระตุ้นกับงานอย่าเบื่อนะ ถ้าเบื่อเมื่อไหร่นี่ว่างงานทันทีเลย ต้องใจเย็นนิดนึงเดี๋ยวพอผ่านในเรื่องของปัญหาไปแล้วทุกอย่างเขาจะส่งผลดีเองนะคะฉะนั้นต้องควบคุมอารมณ์นะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์การเงินก็ค่าใช้จ่ายเยอะนะคะเพราะมีค่าใช้จ่ายจุกจิกกวนใจเข้ามาตลอดเลยหรือบางคนอยู่ในช่วงที่กำลังปรับปรุงบ้านปรับปรุงที่ดินเนี่ยนะคะซึ่งก็อาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้นะหรือว่าคนในครอบครัวหรือคนรักนะอาจจะเข้ามาสร้างปัญหาการเงินส่วนเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนี้ไม่เด่นเลยนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักนี่แบบมีปัญหากันอะไม่ค่อยหวานชื่นเท่าไหร่รักไม่ได้ดั่งใจนะคะแล้วก็เป็นความรักที่นะต้องปรับกันอย่างมากเลยนะคะสุขภาพร่างกายก็ปัญหาช่องท้องกระเพาะอาหารแล้วก็ประจำเดือนนะคะสำหรับคุณสุภาพสตรีนะ แล้วก็อาการพักผ่อนน้อยค่ะคนที่เกิดนะในช่วงวันจันทร์นะคะเดือนนี้นะคะถือว่าอาจจะเป็นเดือนที่มีโอกาสกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจโดยเฉพาะคนไหนที่กำลังไปฝึกฝนอบรมงานถือว่ายังส่งผลในด้านดีหรือแม้แต่รอในเรื่องของการแบบต่อสัญญานะคะหรือว่าคนไหนที่กำลังจะไปประมูลงานน่ะหรือจะทำธุรกิจเสริมนะคะถือว่าเกิดโอกาสกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจนะส่วนเรื่องของการเงินนะคะรายได้ยังเข้ามาอยู่แต่ให้ระวังนะในเรื่องของค่าใช้จ่ายหรือว่าในเรื่องของข้าวของมีค่าอาจจะพังหรือว่าต้องซ่อมหรือสูญหายบ้างแต่ถือว่ารายได้การเงินหน้าที่จะมีโอกาสมากกว่าแล้วก็อาจจะมีเรื่องของรายได้เสริมเกิดขึ้นส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีคนเข้ามาคุยแต่ยังเป็นความรักที่ยังไม่ได้เปิดเผยนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะอาจจะมีปัญหากันบ้างแต่มองว่ายังปรับกันได้นะเพียงแต่ว่าเดือนนี้ยังต้องระวังนะคะในเรื่องของมือที่สามด้วยนะคะคนที่เกิดนะในช่วงวันอังคารถ้าทำธุรกิจขายตรงธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของรูปรสกลิ่นเสียงขายน้ำขายอาหารทำธุรกิจกลางคืนเป็นธุรกิจนะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการบริการนะคะแล้วก็เป็นธุรกิจที่นะอาจจะเป็นธุรกิจลับๆก็ได้นะอาจจะเป็นธุรกิจที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจนะคะมองว่าการทำงานยังเกิดโอกาสอยู่นะคะแต่ก็เป็นเรื่องของการทำงานที่เราต้องเน้นการบริการเป็นหลักเลยนะคะแล้วก็ต้องระมัดระวังเอกสารด้านการทำงานด้วยรวมถึงนะคะเรื่องของนะคะการถูกเอาเปรียบหรือการถูกล็อบบี้นะอันนี้ให้ระวังนิดนึงนะคะส่วนเรื่องของการเงินนะคะก็คือเป็นเดือนที่อาจจะมีคนเข้ามาสนับสนุนด้านการเงินนะแต่ค่าใช้จ่ายจะเยอะนะฉะนั้นยังต้องควบคุมเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะส่วนเรื่องของความรักเนี่ยคนโสดมีดวงที่จะพบรักแต่คนที่เข้ามานะคะยังอาจจะเป็นคนที่มีพันธะหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นคนที่ยังเจ้าชู้อยู่อ่ะฉะนั้นคนโสดต้องใจเย็นๆนะคะค่อยๆพัฒนากันไปก่อนแต่ถือว่าดูดดื่มเลยนะคนที่เข้ามานี่จะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันได้เร็วเลยส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะเป็นความรักที่หวานชื่นเหมือนข้าวใหม่ปลามันนะคะแต่นะคะก็ต้องระมัดระวังเรื่องของมือที่สามด้วยในช่วงเดือนนี้นะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงนะคะวันพุธนะคะถือว่าส่งผลดีนะคะกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจนะคะโดยเฉพาะคนที่อายุไม่เกินยี่สิบสี่ปีอาจจะมีเรื่องของโอกาสหรือการเริ่มต้นนะคะเกิดขึ้นหรือแม้แต่คนที่อายุเกินยี่สิบสี่ปีนะคะธุรกิจการงานนะคะก็ค่อนข้างมีโอกาสหรือถูกสนับสนุนในช่วงนี้ด้วยการสอบบรรจุคัดเลือกหรือการถูกโปรโมทนะคะก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จส่วนในเรื่องของการเงินนะถือว่ารายได้ยังเข้ามาเรื่อยๆนะคะแต่ยังต้องควบคุมในเรื่องของค่าใช้จ่ายบ้าง บางคนมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการลงทุน มีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องลูกเรื่องบริวาร แต่ถือว่าเป็นการใช้จ่ายที่เกิดประโยชน์นะคะ หรือว่ากำลังทำเรื่องกู้เงินนะคะ หรือว่าขอทุน อันนี้ก็น่าที่จะมีโอกาสนะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดพบรักต่างวัยนะ แต่เป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มต้นค่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยา ความสัมพันธ์รักนะคะ ยังเป็นคู่ที่ส่งเสริมดวงกัน แต่อาจจะต้องหาเวลาเติมความหวานให้กันด้วยนะคะ คนที่เกิดในช่วงวันพฤหัสบดีนี่เด่นเรื่องงาน การขยับขยายธุรกิจการค้าการขายเกิดสภาพคล่องเลยนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการเดินทางนะคะ การพูดคุยติดต่อธุรกิจการค้าการขายนะคะ แล้วก็เรื่องของการปรับเปลี่ยนต่างๆนะ ก็น่าที่จะเข้ามาส่งเสริมนะคะ ทำให้ธุรกิจการค้าการขายนะ ค่อนข้างนะ เกิดโอกาสนะคะ กับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้มาจากงานการเงินเกิดสภาพคล่องนะคะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงค่ะ ที่จะพบรักแต่ยังเป็นความรักที่เพิ่งเริ่มต้นนะคะ ก็มีโอกาสจะพัฒนานะ เพียงแต่ว่ายังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนนะคะ แต่ก็ถ้าเราพัฒนากันไปเรื่อยๆ มันก็มีโอกาสที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันชัดเจนมากขึ้น แล้วก็สดชื่นมากขึ้น อ่า เป็นเดือนที่แบบสดชื่นแหละสำหรับคนโสดนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะ ก็เป็นความรักที่ยังส่งผลในด้านดีนะคะ แต่ต้องหาเวลานะคะ กระชับความสัมพันธ์กันด้วยนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์นี่ถือว่าส่งผลในด้านดีกับเรื่องของการทำงาน มีข่าวดีหรือมีความสำเร็จนะคะ รวมถึงคนที่กำลังเรียนอยู่ก็อยู่ในช่วงที่ประสบความสำเร็จหรือสำเร็จการศึกษานะ หรือว่าถ้าไปสมัครงานนะคะ ก็จะได้งานหรือมีโอกาสที่ดีด้วยนะคะ หรือว่าอาจจะมีการลงทุนกับเพื่อนนะคะ หรือการลงทุนทำธุรกิจนะคะ ก็ถือว่าส่งผลดีเลย การเงินนี้รายได้ดีมีสภาพคล่องนะคะ อาจจะมีข่าวดีด้านการเงิน หรือสิ่งที่เราคาดหวังเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องของการเงินเนี่ยจะประสบความสำเร็จนะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนโสดมีดวงที่จะพบรักที่ดีนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่สดชื่นค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันเสาร์นะ เดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่ยังต้องระวังกับเรื่องของการทำงานอยู่นะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นช่วงที่กำลังปรับเปลี่ยนในเรื่องของการทำงานหรือการปรับองค์กรได้ หรือว่ามีการปรับปรุงอ่ะในเรื่องของการทำงานเกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องของหน่วยงานต่างๆนะคะ ฉะนั้นการทำงานอาจจะมีปัญหาเข้ามานะคะ เป็นเดือนที่เราต้องอดทนนะคะ แล้วก็ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์ด้วย แล้วก็ต้องมีสติกับเรื่องของการลงทุน คือคนที่เกิดวันเสาร์ถ้ามีความคิดที่จะลงทุนอะไรอ่ะ อยากให้วางแผนกับเรื่องของการลงทุนไปก่อนนะคะ แล้วก็อยากจะให้เน้นน่ะกับเรื่องของการเก็บเงินไปก่อน หาข้อมูลไปก่อนนะ จะทำให้เรื่องของของการทำงานหรือการลงทุนต่างๆนะคะ ยังไงก็ยังเกิดโอกาสแน่นอน แต่เดือนนี้มันอาจจะยังต้องเคลื่อนไหวแบบช้าๆ แล้วก็นิ่งๆนิดหนึ่งนะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ก็เป็นเดือนที่อาจจะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ อันนี้ก็มองว่าต้องยังควบคุมเรื่องของการเงินอยู่ แต่ว่าเดือนนี้จะเป็นทุกขลาภนะคะ หรือว่าอาจจะมีปัญหาค่าใช้จ่าย แต่มีโอกาสที่จะมีเรื่องของการเงินชดเชยกลับเข้ามา รวมถึงบางคนอยู่ในช่วงที่กำลังทำประกันบ้านประกันชีวิต หรือประกันสุขภาพ หรือได้รับเงินชดเชยตรงส่วนนี้นะคะ อันนี้ถือว่ารายได้อาจจะมาตรงส่วนนี้นะ ฉะนั้นเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ ก็ให้ควบคุมค่าใช้จ่ายแล้วกันนะคะ แต่ว่าอาจจะมีเรื่องของการเงินที่มาจากการเงินช่วยเหลือ หรือการเงินชดเชยเกิดขึ้นนะคะ ส่วนเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักก็จะเป็นรักต่างวัย รักกับคนต่างชาติต่างศาสนานะหรือคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักนะคะแต่ยังเป็นความรักที่ยังต้องแบบศึกษาดูใจกันไปก่อนให้เกินสี่เดือนส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะความรักก็จะมีความหึงหวงกันค่อนข้างมากอันนี้ต้องปรับหรือต้องไประมัดระวังปัญหาความขัดแย้งกันสุขภาพร่างกายนะคะก็ต้องระวังเรื่องของอาการเจ็บป่วยเรื่องของอุบัติเหตุนะคะมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นเดือนนี้อาจจะต้องหาเวลานะคะไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์นิดนึงก็คือเรื่องของการบริจาคผ้าห่อศพโลงศพนะคะจะทำให้ดวงชะตานี้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะคือคนวันเสาร์นี่เหมือนกับจะถูกกดดันหลายอย่างนะฉะนั้น ฟ้าหลังฝนน่ะเกิดขึ้นแน่นอนเพียงแต่เดือนนี้แบบการเงินมันอาจจะต้องต้องแบบวางแผนที่ดีระวังให้มากสุขภาพร่างกายด้วยนะเรื่องของอารมณ์อีกขึ้นขึ้นลงลงตลอดเวลาเลยฉะนั้นเราก็ต้องควบคุมแล้วก็ต้องมีสติอย่าประมาทนะคะก็เป็นกำลังใจให้นะสำหรับคนที่เกิดราศีตุลนะคะก็มองว่าอิทธิพลของไพ่ที่เข้ามาเนี่ย ถ้าเราดูเนี่ย งานก็ยังสวยอ่ะขึ้นแปดไม้นะคะการเงินก็ยังขึ้นราชินีเหรียญนะยังไงงานกับเงินก็ยังเกิดโอกาสที่ดีแต่เรื่องของความรักต้องไปปรับเพราะมันขึ้นสี่ถ้วยเป็นคนเบื่อง่ายนะถ้ามีคนเข้ามาพูดคุยก็คุยกันได้ไม่นานนะคะหรือว่าเรื่องของชีวิตรักชีวิตคู่นะก็ค่อนข้างที่ต้องเติมความหวานละในช่วงนี้นะคะแล้วก็เป็นคนที่หมดศรัทธานะไม่อยากทำความดีละคือมีทั้งไพ่ความดีและไพ่ของกิเลสน่ะเดือนนี้จะเป็นคนที่แบบให้ ให้ชีวิตไปทางกิเลสมากกว่าอ่ะพักเรื่องของการทำกุศลอ่ะพักในเรื่องของการเป็นคนดีไปก่อนเราอยากหาอะไรชุ่มชื่นจิตใจทำอันนี้ต้องระวังนะอย่าให้กิเลสมันมีมากกว่าเรื่องของสติหรือเรื่องของคุณงามความดีนะคะจะต้องใช้คุณงามความดีนะคะไว้ต้านกิเลสด้วยมันจะได้ทำให้กิเลสที่เกิดขึ้นเป็นกิเลสที่ส่งผลดีแล้วก็เกิดประโยชน์ถ้าเราทำให้เรื่องของนะคะสติหรือว่าเรื่องของคุณธรรมต่ำกว่าเรื่องของจริยธรรมหรือต่ำกว่ากิเลสมันก็มีโอกาสที่จะถูกครอบงำเมื่อไหร่ที่กิเลสครอบงำแล้วชีวิตก็จะไม่มีความสุขมันจะอยู่ด้วยเรื่องของผลประโยชน์หรืออยู่ด้วยความต้องการตลอดเวลาฉะนั้นเดือนนี้นะคะจะต้องฟื้นฟูจิตใจของตัวเองแล้วสร้างกุศลให้มากๆนะคะเพื่อที่นะคะจะสะกดกั้นนะคะในเรื่องของอารมณ์ด้านลบๆไปนะจะทำให้ดวงชะตานะจะพลิกร้ายกลายเป็นดีแน่นอนค่ะ วันที่เป็นวันที่ดีนะคะวันที่เป็นวันมงคลสามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้แล้วเกิดความสำเร็จก็คือนะคะ วันพุธ วันพฤหัสบดี วันศุกร์ วันจันทร์วันอังคารส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงนะคะก็คือวันอาทิตย์แล้วก็วันเสาร์ค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะไพ่แสงสุขจะชี้นำสอดคล้องกันหรือเปล่าไพ่แสงสุขก็บอกระวังนะเรื่องของการทำงานยังมีปัญหานะคะให้ต้องแบบแก้ไขอยู่นะคะรวมถึงยังได้รับแรงกดดันน่ะกับเรื่องของงานเรื่องธุรกิจนะคะแล้วก็อาจจะมีคนที่หวังดีหรือคนที่ไม่หวังดีด้วยนะเข้ามานะคะทำให้เรื่องของการทำงานยังต้องรอบคอบให้มากที่สุดเดือนนี้จะลงทุนอะไรต้องหาที่ปรึกษาหรือหาข้อมูลให้มากๆหน่อยแล้วก็เป็นเดือนที่อาจจะตกตรวจสอบอะนะคะกับเรื่องของการทำงานด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะไพ่แสงสุขบอกว่านะคะถ้ากำลังพูดคุยหรือตกลงกันน่ะกับเรื่องของการเงินหรือผลประโยชน์มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะแต่ยังต้องทำด้วยความระมัดระวังแล้วก็ข้อตกลงด้านการเงินเนี่ยนะอาจจะต้องอ่านนะคะหรือว่าต้องดูรายละเอียดให้ชัดเจนนิดนึงไม่งั้นอาจจะถูกเอาเปรียบรวมถึงคนที่เกิดราศีตุลอาจจะต้องลงไปพูดคุยนะคะหรือต้องลงไปเจรจาเรื่องของการเงินด้วยตัวเองนะจะทำให้เรื่องของรายได้เกิดสภาพคล่องส่วนในเรื่องของความรักนะคะไพ่แสงสุขนะคะก็นะบอกว่าคนโสดมีดวงแหละนะที่จะพบรัก อาจจะเข้ามามากกว่าหนึ่งคนนะคะแต่อย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจนะต้องค่อยๆพัฒนากันไปก่อนนะคะรวมถึงนะคะคนที่ถูกใจนะอาจจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่เรายังมีปัญหาให้ต้องแบบพยายามนะที่จะแบบศึกษาดูใจกันไปนานๆส่วนคนที่มีคู่นะหรือสามีภรรยานะก็จะมีปัญหากันอันนี้ให้ไปปรับนะหรือทำความเข้าใจกันให้มากสุขภาพร่างกายก็อาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อแล้วก็ให้ควบคุมเรื่องของอาหารการกินน้ำหนักตัวแล้วก็เรื่องของการปวดเหงือกปวดฟันนะคะอาการปวดกระดูกแล้วก็มีปัญหาที่ ที่นิ้วมือหรือฝ่ามือหรือข้อมือนะคะแล้วก็เรื่องลูกเรื่องบริวารด้วยอาจจะมีปัญหาสุขภาพเกิดขึ้นนะคะก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆมีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ